ก็มีเชียงราย ยูไนเต็ดเจอกับบุรีรัมย์ครับคิกออฟกันเร็วเลยนะ 6 โมงตรง เชียงรายเจ้าบ้าน 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็มี บุกเสมอกับอุทัยธานี 1-1 แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะประจวบไปได้ 2-1 เกมนี้ก็คงเน้นรับแหละครับ เจอกับบุรีรัมย์ก็คงไม่ไปเสี่ยงบุกแลกแน่ๆนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอภิรักษ์วรวงศ์ที่เหลือมีธนวัฒน์ทิมโยธานะครับ มาโคบาดินีเฮริโอนะครับจอนาตาแวซูรากาเบียลเฮนริเก้นะครับชนุการถิ่นจอม อติคุณมีท้วม คาร์ลอสอูลี่นะครับปิยพลผานิชกุล แล้วก็อิซุกิอิโนโมโตะนะครับซึ่งเป็นศูนย์หน้าชาวญี่ปุ่นที่เกมที่แล้วเนี่ยฟอร์มฮอตมากๆ ยิงคนเดียวใส่ประจวบไป 2 ลูกเลยนะครับอาทีนี้มาดูบุรีรัมย์แชมป์เก่าลงเตะไป 2 นัดชนะรวดเช่นเดียวกันมีบุกชนะลำพูน 3-2 แล้วก็ถล่มอุทัยธานีไปถึง 5-1 นะครับเกมรุกดุดันมากๆ เริ่มเข้าฟอร์มแล้ว แต่ก็ยังต้องมี rotation บ้างเพราะว่า ลงเตะหลายถ้วยเหลือเกินนะสำหรับทางด้านของบุรีรัมย์นะครับเกมนี้ผู้รักษาประตูก็จะเป็นนิวเทริตนะครับที่เหลือมาก็จะมีโกมยองซุกนะครับเคนเนตดูเกาภาษาเหมวิบูลย์พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลปีเตอร์ซูนะครับมีพัตเตนามาสุภชัยใจเด็ดบิสโซลี่ซึ่งเกมที่แล้วกดแฮตทริกไปนะแล้วก็ศูนย์หน้าคนหนึ่งจะเป็นทางด้านของมูริชนะครับการพบกันคู่นี้ 5 ครั้งหลังที่เจอกันของ เชียงรายกับบุรีรัมย์นี่ต้องบอกว่าเชียงรายนี่ไม่เคยชนะบุรีรัมย์ได้เลยใน 5 ครั้งหลังเป็นบุรีรัมย์ชนะไป 3 ครั้งแล้วก็เสมอ 2 ครั้ง ซึ่งฤดูกาลที่แล้วเจอกัน 3 ครั้งในลีกเนี่ยในบ้านบุรีรัมย์บุรีรัมย์อัดไปถึง 8-0 นะครับฝั่งไม่ผิดนะส่วนเกมเยือนบุรีรัมย์ก็บุกไปกดถึง 5-0 นะเรียกว่าถูกโฉลกครับเวลาเจอกับเชียงราย แล้วก็ FA ครับบุรีรัมย์ก็ชนะไปอีก 2-1 นะในช่วงต่อเวลาก็ต้องบอกว่าบุรีรัมย์ค่อนข้างขี่ทีเดียวสำหรับสถิตินะครับวันนี้หน้าเสือเขามองว่าบุรีรัมย์เนี่ย ดูเป็นต่ออยู่พอสมควรต้องชนะเกิน 1 ประตูขึ้นไป 1 ประตูก็ยัง อาจจะเจ็บอยู่หน่อยนึงนะครับสำหรับบุรีรัมย์ผมมองว่าเกมนี้เนี่ย แน่นอนครับเชียงรายผลงานดีแต่เจอบุรีรัมย์ทีไรผมว่ามันเหมือนบอลแพ้ทางนะผมว่าเกมนี้บุรีรัมย์น่าจะเฉือนได้อย่างน้อยๆ1ประตูลุ้นประตูที่2เชียร์ไปที่ปราสาทสายฟ้าทีมเยือนนะครับ